Morning จะ morning นี่ ไม่ต้องหันหน้าหนีเลย รู้นะว่าเห็นแล้วอะ ทำบุญจ้ะ ทำบุญจ้า
ข้าวนี้อะไรอีกแก
ผ้าป่าสามัคคี
โห ต้นเดือนก็เรี่ยไรสร้างโบสถ์กลางเดือนก็เรี่ยไรเลี้ยงเพล นี่ยังไม่สิ้นเดือนเลยนะเอาอีกแล้วเหรอ
อย่าบ่นค่ะอย่าบ่นชาติหน้าพี่จะได้รวยๆไง
ชาตินี้เลยได้ป่ะชาติหน้าไม่รู้จะได้เกิดมาเป็นคนหรือเปล่า
เอ้ยเดี๋ยวนะ อะไรอ่ะของการ100 เดียวพี่ชวินยิ่งแล้วใหญ่เลย20 บาทอ๋อ
นี่มิม พอเราใส่ซองให้แก3 ซองแล้วเดือนเนี้ย
ใส่แค่เนี้ยมันจะไปได้บุญอะไรอ่ะพี่ไม่เคยได้ยินหรอยิ่งใส่มากก็ยิ่งได้มากนะ พี่ชวินนี่ตัวดีเลยบ่นว่าอยากรวยไม่ใช่หรือไงใส่มาได้ไง20 บาท
มิมพี่พูดตรงๆเลยนะพี่มีลูกมีเมียแถมต้องดูแลพ่อแม่อีกถ้าพี่ทำบุญกับมิมบ่อยๆแบบนี้พี่ไม่อดตายกันพอดีหรือไง
แล้วถึงฉันน่ะจะไม่ได้แต่งงานในครอบครัวพี่ชวินน่ะ แต่ฉันก็มีพ่อแม่ที่ต้องดูแล แล้วนี่จะให้ไปทำบุญดูแลคนอื่นทั้งที่พ่อแม่ยังไม่สุขสบายเนี่ยนะ
เออมิมถามจริงเหอะแกข้างบุญขนาดนี้เนี่ยกับแม่แกเนี่ยแกดูแลดีขนาดนี้หรือเปล่า
ฉันก็โอนเงินให้เถอะพี่ชวิน
แล้วแก ดูแลได้ดีเท่าที่แกทำบุญหรือเปล่าล่ะ คิดดีๆเพิ่งรีบตอบคิดก่อนพูด
ทำไมแม่ช้าจังเลยเนี่ย มินไม่รอแล้วนะมินจะไปวัดก่อนเตรียมของเสร็จแล้วเนี่ย
แม่ไม่ค่อยสบาย ก็เลยนอนแบบหลับๆตื่นๆลูก แม่ขอโทษนะ
งั้นแม่ก็อยู่นี่แหละมินไปคนเดียวแหละ
มิ้ม มีอะไรกินไหมลูก แม่หิวข้าว กินเสร็จแล้วแม่จะได้นอนพักผ่อนต่ออีกสักหน่อย
ไม่มีอ่ะมีแต่ของใส่บาตรเนี่ยแหละ เอางี้แม่เดินไปซื้อหน้าปากซอยเองก่อนได้ปะ
แม่ไปไม่ไหวลูก แม่จะเป็นลม
งั้น แม่กินของที่เหลือจากเมื่อคืนก่อนแล้วกัน ตายแล้วฉันไปก่อนนะฉันรีบ
มาแล้วเหรอลูก มีอะไรกินไหม แม่กินกับข้าวเก่าที่เหลือเมื่อวานเนี่ยมันบูดกินได้นิดเดียวแม่ก็เลยทิ้งไป
ยังไม่มีเลยอ่ะ เออแม่ เดี๋ยวว่าจะไปขอพรวัดข้างๆอ่ะเขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากคราวนี้แหละแม่ฉันจะได้รวยกับเขาสักที อย่างนี้เดี๋ยวไปก่อนเลยนะ โอ๊ย เดี๋ยวฉันมีตังค์มาให้ แม่เอาไป100นะ500เดี๋ยวขอเอาไปทำบุญทำน้อยๆอายเขาตายเลย
ขับรถดีๆนะลูก
ไปก่อนนะแม่นะ
มิ้ม
อะไรแม่
เสื้อผ้าแม่เนี่ยมันก็ขาดหลายตัวแล้วนะลูก แม่เย็บแล้วเย็บอีกอ่ะ แม่ว่าจะขอตังค์มิ้มสัก500อ่ะลูกไปซื้อเสื้อผ้าใหม่
500เลยเหรอแม่
ก็ ซื้อทีเดียวอ่ะ ยกโหลไปเลยลูกได้ใส่หลายๆปี
งั้นแม่รอก่อนได้ไหมอ่ะ พอดีว่ามิมนัดกับเพื่อนไว้เนี่ยว่าจะไปถวายพระไตร ตอนนี้มีแต่เงินซื้อผ้าไตร เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวกลับมาจากวัดอ่ะเดี๋ยวมิมไปกดให้ โอเคนะ
จ้าจ้า มิ้มไปทำบุญเถอะลูก มิ้ม มีอะไรเหรอลูก
มีประชุมพรุ่งนี้อ่ะแม่ สงสัยฉันคงต้องรีบกลับวันนี้เลย เออแม่ไอเรื่องค่าเสื้อเอาไว้ก่อนนะฉันลืมไปกดเงินมาให้อ่ะ จริงๆนะแม่ควรจะหัดกดเงินเองได้แล้วนะมิ้มจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาทุกเดือนอ่ะ เนี่ยดีนะเนี่ยยังไปถวายพระไตรเขาทันอ่ะ ส่วนเสื้อผ้าแม่ก็เย็บๆปะๆใส่ไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวสิ้นเดือนมิ้มกลับมาเยี่ยมมิ้มเอาตังค์มาให้ด้วยโอเคนะ มิ้มไปก่อนนะแม่
โชคดีนะลูก ดูแลตัวเองด้วยแม่รักมิ้มนะ
ไปแล้วนะ
ว่าไง ที่ว่าเราถามแกไปอ่ะ แกให้คำตอบตัวเองได้ยัง ว่าแกดูแลแม่แกดีแล้วหรือยัง
ไม่อ่ะ ฉันว่า ฉันละเลยแม่ ละเลยทุกอย่างเลยจริงๆอ่ะ
มิม พี่เข้าใจแกนะที่แกชอบทำบุญนะซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องผิด แต่การที่แกจะมาบอกให้คนอื่นเหมือนกับแกโดยการที่ทำบุญเยอะๆและจะได้บุญเยอะๆแบบนี้พี่ว่ามันไม่ถูกต้องนะ
การทำบุญน่ะควรทำตามกำลัง สะดวกแค่ไหนก็ทำแค่นั้น เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะถ้าจิตใจเราบริสุทธิ์คิดดีทำดีตั้งใจอ่ะ เดี๋ยวผลบุญก็เกิดกับเราเองอ่ะ
แต่ในทางกลับกันน่ะ พระในบ้านของแก แกยังลืมเลย แม่แกที่แกควรจะดูแลแกยังละเลยยังทอดทิ้งเขามาอยู่เลย แกทำบุญกับพระนอกบ้านได้อะแต่พระในบ้านแกยังลืมแบบนี้มันจะได้บุญหรือวะมิม
เราฉันต้องทำยังไงอะ
มันจะไม่ยากอะไรล่ะมิว แกทำดีกับคนอื่นทำบุญสุดตัวยังไงอ่ะแกก็ทำกับแม่แบบนั้นสิ เนี่ยพรุ่งนี้แกจะกลับบ้านแล้วไม่ใช่เหรอ
เออ พวกเรายังไม่เคยไปบ้านมิมเลย งั้นพรุ่งนี้แกไปหาแม่แกเนี่ย พวกเราไปเยี่ยมแม่มิมกันด้วยไหม อันนี้บ้านแม่แกเหรอ ดูน่ารักดีนะ
ค่ะ เชิญด้านในดีกว่าค่ะ
มิม แม่แกหายไปไหนอ่ะ
ไม่รู้ว่ะ เที่ยงๆแบบนี้คงไปกินข้าวมั้ง
มิม พี่ว่าแม่ของมิมอ่ะ คงจะคิดถึงลูกมากอ่ะ เลยวงในปฏิทินแบบนั้นอ่ะ
แม่แกคงนับวันรอ แม่แกน่ารักมากเลย
ฉันไม่เคยรู้เลยว่ะ ฉันไม่เคยสนใจอะไรในบ้านหลังนี้เลยอะ
เฮ้ยเอานะ ยังไม่สายเกินไปหรอก
มิมมาแล้วเหรอลูก เพื่อนมากันด้วยเหรอลูกไม่เห็นบอกแม่เลย เดินทางกันมาเหนื่อยมากไหม มิ้มมีอะไรหรือเปล่าร้องไห้ทำไมลูก
ขอโทษนะแม่ นี่ปล่อยให้แม่กิน ของเก่าๆใส่เสื้อผ้าขาดๆอ่ะ มิมเอาแต่ไปทำบุญ มิมหวังว่าชาติหน้าจะสุขสบาย มิมลืมแม่ไปเลยอ่ะ แม่ลำบากขนาดเนี้ย มิมยังมัวแต่ไปคิดเรื่องชาติหน้าอีก มิมลืมไปเลยอ่ะมิมลืมไปว่าจริงๆแล้วตอนเนี้ย มิมก็ทำให้แม่สุขสบายได้ มิมขอโทษนะแม่
โธ่เอ้ย ไม่เป็นไรหรอก แม่ไม่เคยโกรธลูกเลย แค่มิ้มคิดได้อย่างเงี้ย แม่ก็ดีใจแล้ว แม่ชื่นใจแล้วล่ะ แม่ภูมิใจในตัวลูกนะ
ที่มิมคิดได้แบบเนี้ย พอมิมมีเพื่อนดีๆที่เขาคอยเตือนสติมิมอะแม่
มิม ฟังพี่นะ อย่ารักแม่ในวันที่แม่ไม่อยู่แล้ว มีลูกๆหลายคนเนี่ย เขาไปเคาะโลง ให้แม่มากิน อาหารที่แม่อยากจะกิน แต่วันนั้นแม่ก็กินไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้น รักแม่ในวันที่แม่ยังมีชีวิตอยู่
ค่ะพี่ชวิน มิมจะจำไว้ค่ะ
เอาล่ะหมดเวลาความเศร้าแล้วไปแม่ครับ เนี่ยพวกผมอ่ะซื้อของกินมาให้เต็มเลยนะ แล้วมิมอ่ะผมซื้อเสื้อผ้าใหม่มาให้แม่ด้วย